รายการสาระน่ารู้กับสำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่ วันนี้เสนอตอน กฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก Anti-SLAPP Law เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ ท่านผู้ชมครับ ยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช 2561 จนถึงพุทธศักราช 2580 ได้กำหนดแผนการปฏิรูปประเทศจำนวน 13 ด้าน ซึ่งในด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต คณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ได้จัดทำแผนโดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ ให้มีการส่งเสริมสนับสนุน และให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ และให้มีมาตรการควบคุมกำกับ ติดตาม การบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตของบุคลากร โดยใช้ดุลยพินิจโดยสุจริต ภายใต้กรอบธรรมาภิบาล และการกำกับกิจการที่ดีอย่างแท้จริง รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของภาครัฐให้ประชาชนสามารถเข้าถึง และตรวจสอบได้ และสนับสนุนแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชน ในการต่อต้านการทุจริตเพื่อกำจัดปัญหาการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้ในส่วนของกิจกรรมปฏิรูปที่ 2 การพัฒนาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและระบบคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ มีกิจกรรมหลักที่สำคัญคือ การจัดทำกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก หรือ Anti-SLAPP Law เพื่อห้ามรัฐมนตรี และหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ฟ้องร้องการดำเนินคดีกับบุคคลที่แสดงความคิดเห็นหรือเปิดโปงเบาะแสเกี่ยวข้องกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ครอบคลุมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นักข่าว สื่อมวลชน เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าบุคคลผู้นั้นกระทำโดยไม่บริสุทธิ์ โดยไม่ตัดสิทธิหากเป็นเรื่องส่วนตัวโดยแท้ เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เป็นผู้แจ้งเบาะแสได้รับการปกป้อง ไม่ให้ถูกคุกคามหรือกลายเป็นจำเลยเสียเอง กฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเป็นมาตรการคุ้มครองที่ออกมาเปิดโปงหรือแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต โดยส่วนใหญ่กลุ่มที่ตกเป็นผู้ถูกฟ้องหรือจำเลยในคดีฟ้องปิดปาก คือบุคคลทั่วไป ภาคประชาสังคม องค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ซึ่งได้เคลื่อนไหวคัดค้านการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มบริษัทหรือผู้มีอำนาจรัฐ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้สร้างผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ โดยมีหลักการในการคุ้มครองการฟ้องปิดปากที่มุ่งเน้นในประเภทคดี ที่เป็นการยับยั้งการมีส่วนร่วมในกิจการด้านสาธารณะ ไม่ได้จำกัดเฉพาะการคุ้มครองการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเท่านั้น อีกทั้งมีกำหนดลักษณะของเบาะแส หรือข้อมูลด้านกฎหมาย ให้การคุ้มครองบุคคลที่กฎหมายความคุ้มครองตลอดจนรูปแบบของขอบเขต ให้ความคุ้มครองโดยครอบคลุมทั้งความรับผิดชอบทางแพ่งและอาญา และความผิดทางปกครอง สำหรับประเทศไทยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการฟ้องปิดปาก เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหลายฉบับอาทิ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 329 และมาตรา 330 และประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 161/1 และมาตรา 165/2 แต่เนื่องจากระบบการคุ้มครองในกฎหมายดังกล่าว ยังมีช่องว่างหลายประการ จึงสมควรมีมาตรการทางกฎหมายที่กำหนดให้เป็นการเฉพาะในการคุ้มครองบุคคลที่แสดงความคิดเห็น หรือเปิดโปงเบาะแสเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยเน้นการปกป้องไม่ให้ถูกคุกคาม เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้มีเจตนาไม่สุจริต ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งประชาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของชาติและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อีกทางหนึ่ง ซื่อสัตย์เป็นธรรม มืออาชีพ สำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่